สวัสดีเจ้า ชื่อเมวิกา วรรณศักดิ์ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องอินทรีย์ ของกลุ่มรักถิ่นเกิดเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านสันทรายน้อย ตำบลบ้านด้าย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันนี้จะขอแนะนำข้าว กข 43 เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าผู้ที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนัก แล้วก็มีแหมตั๋วนึ่งก็จะเป๋นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ตั๋วนี้ก็จะเป๋นน้ำตาลน้อยเหมือนกั๋น สำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกั๋นโรคมะเร็ง วันนี้เฮาจะมาในโปรโมชั่น 3 แพ็ค 3 กิโลเนี่ย 200 บาท ค่าส่งตามน้ำหนักที่สั่ง แล้วพบกับโปรโมชั่นพิเศษของเราในวันที่ 17 กันยายน 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ